ถ้าเพื่อนๆมานอนบ้านหลังนี้สามคืนเพื่อนๆจะทำอะไรกันบ้างนี่ผมพักกับ Airbnb นะบนเกาะ ibiza ประเทศ spain แล้วผมคิดว่าคนที่สร้างบ้านหลังนี้น่าจะเป็นเศรษฐีขี้เหงาที่ไม่อยากออกจากบ้านแต่อยากพักผ่อนแน่ๆนี่เริ่มจากโซนนี้ก่อนเลยเป็นโซนบาร์บีคิวอยู่ติดกับตัวบ้านเลยมีลานสนามหญ้าให้สวยงามทำบาร์บีคิวไปดูวิวไปโคตรสวยเห็นเมือง ibiza เลยและนี่เป็นประตูทางเข้าบ้านที่ระหว่างทางก็จะมีองุ่นที่เขาเอาไว้ใช้หมักไวน์เนี่ยผมขอถ่าย story สักหน่อยดีกว่าอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดเรื่องราวแบบ real time พอเริ่มเดินเข้ามาในซอยบ้านเรานี่ถึงตัวบ้านก็จะมีมินิบาร์ตรงนี้ก็มีป้าแม่บ้านอยู่ตรงนี้อยู่กับนายฝรั่ง อ่า ก็ผมชอบตรงนี้มากอ่าเฮ้ยเขามานั่งชิลตรงนี้เป็นเหมือนห้องรับแขกจุดที่สองแล้วก็ดูวิวไปได้ตลอดวันใครชอบตรงนี้เหมือนผมบ้างคอมเมนต์บอกหน่อยเริ่มเข้ามาในตัวบ้านแล้วนี่ห้องนี้เป็นห้องบอร์ดเกม ก็จะมีบอร์ดเกมให้เล่นชิวๆแล้วก็ดูวิวไปได้ด้วย และตรงนี้เป็นห้องนั่งเล่นที่มีทีวีมีลำโพงลำโพงเขามีตลอดทั่วบ้านเลยเปิดเพลงฟังสบายแล้วก็มีเตาผิงเวลาหน้าหนาวด้วยห้องครัวมีเชฟมาด้วย โอ้ยทำอะไรครับเชฟครับ
ก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวนี่เราก็จะมีเสบียงตุนไว้เยอะเลยไว้ทำอาหารกินนี่เป็นห้องนอนห้องหนึ่งคือจริงๆอ่ะอันนี้เป็นห้องนอนห้องเล็กแล้วมันก็จะมีอีกหลากหลายห้องเดี๋ยวพาไปดูห้องวิวสวยที่สุดเขามีทั้งหมดห้าห้องนอนเลย ห้องนอนใหญ่ความสวยงามมันอยู่ตรงนี้วิวสุดยอดมากนี่จะเห็นวิวหมดเลยทั้ง ibiza ใครที่ดูถึงตอนนี้อยากพาใครมาที่สุดคอมเมนต์ชื่อบอกไว้หน่อยไม่ต้องแท็กหรอกเดี๋ยวเขารู้